ผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับการจัดชุดแข่งโทน Dark โทนดุใน อี พี ที่สองนะครับซึ่ง อี พี เนี้ยจะต่อจาก อี พี แรกที่มีผมน่าจะทำไปประมาณสิบสี่ลีกนะผมน่าจะนับผิดเนาะเพราะมันจะเริ่มจากอันนี้เลยนะครับ อี เอฟ แอล นะครับลีกวันเนาะซึ่งวันนี้น่าจะประมาณสิบเจ็ดลีกนะครับผมก็จะจัดแบบเร็วเลยเนาะก็คือในลีกนี้ผมผมให้เป็นตัวนี้นะครับเป็น Hull City เหตุผลคือมันมีรายละเอียด detail ต่างๆที่มัน ค่อนข้างโอเคเนาะแล้วก็มันสวยมากเลยเดี๋ยวเราไปดูเบอร์กัน อ่ะส่วนเบอร์ข้างหลังของตัวนี้นะครับ อ่ะเบอร์เสื้ออยู่นี่ นี่ฮะมันก็จะสวยไปอีกแบบเนาะ เขาก็จะมีโลโก้เขียนซอนตรงนี้นะครับเป็นเป็นชื่อของนักเตะเนาะ ไปครับเราไปดูที่ อันต่อมาดีกว่าครับลีกต่อมานะครับ ผม ให้เป็นตัวนี้เลย สวยมากนี่ฮะ มันก็จะออกแบบว่า มีมีคาดแบบตัดเป็นเส้นๆสีแดง สีฟ้านะครับแล้วก็เลขตัดเหมือนกับฮันซิตี้เลยนะครับมันแต่มันจะมีหลายชุดนะในลีกเนี้ยมันจะมีหลายชุดที่สวยมากนะครับทุกคนก็ลองไปไปไปมาหาดูนะครับอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะแต่มันจะไม่ dark เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็สวยนะครับแต่ถ้ายกมาก็น่าจะผมน่าจะให้เป็นตัวเนี้ย เนาะ นะครับสวยมากนะครับมันมีตรงนี้ไงทุกคนเนาะ ไปดูเบอร์ครับเบอร์ก็น่าจะเหมือน เบอร์ก็น่าจะเหมือนกันอืมเหมือนกับฮันซิตี้เลยครับเหมือนกันเลยเนาะน่าจะเป็นสปอนเซอร์เดียวกัน โอเคครับไปที่ลีกต่อไปเลย แบบผมต้องการความเร็วนิดนึงนะอ่ะลีกต่อมาผมจะ ให้เป็น ตัวไหนนะที่ผมหาอยู่ อ่ะน่าจะเป็นตัวนี้แหละไม่ก็ตัวนี้ อ่ะทุกคนผมว่าจะให้เป็นตัวนี้เนาะเพราะเท่าที่ผมดูมาตอนนี้แม่งเท่สุดละมีสปอนเซอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็มีแดงคาดตรง ปกเสื้อคอเสื้อนะครับแล้วก็มีตรงแขนเนาะซึ่งตัวอื่นอ่ะมันก็สวยนะครับนี่ก็สวยเหมือนกันเนาะ สวยเป็นลายคาดขาวนะครับอ่ะถ้าเลือกจริงผมน่าจะเลือกนี่แหละสองตัวเนี้ย แต่ลองดูดูเบอร์กันนะครับ เฮ้ยสวยอยู่ทุกคนสวยสวย อันเนี้ย โอ้อันนี้ก็ผมว่าอันเนี้ยจะสวยกว่านะถ้าเป็นการเป็นเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลีกนี้ เอส เอส อี นะครับ ผมให้เป็นชุดนี้เลยครับนี่ สามารถพอสแล้วก็กดหยุดดูได้นะครับลีกต่อมา ลีกต่อมาผมให้เป็นชุดนี้ สวยโคตรอันนี้ไม่ต้องลังเลเลยเพราะว่า เนี่ยตรงนี้คือลวดลายสวยมากนะเป็นรูปสามเหลี่ยมเรียงกันแล้วก็มีความสว่างของสี ของชุดนะครับแล้วก็เบอร์สิบตัดออกมาแบบทำได้ดีนะครับเราไปดูเบอร์กันครับทุกคน เบอร์ด้านหลังเนาะอ่ะก็จะเป็นเลขสิบตรงนี้ก็เขียนเป็นซอนก็ลวดลายสวยงามนะครับ สำหรับตัวนี้ก็สวยมากนะสวยสวย ชุดอื่นก็ มันก็จะมีดำสุดก็น่าจะเป็นชุดนี้ แบบชุดนี้ เฮ้ยชุดนี้ก็สวยว่ะ ชุดนี้สวยตรงที่แบบว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่ข้างนอกเป็นขอบดำ ดำด้านอ่ะอันนี้จะเป็นขอบดำเงาอยู่ข้างในอะตัดกับกางเกงที่เป็นดำด้านนิดหน่อย ถุงเท้าก็จะมี รูปแบบ เนี่ยตรงนี้สองสองขีดสวยๆไปเลยทุกคนเราลองดูโลโก้ดิ มันคล้ายๆกันนะทุกคน แต่คืออันนู้นจะตัดด้วยแดง อันนี้จะตัดด้วยดำด้านนะครับ ก็ให้สองตัวนี้นะ ให้สองตัวนี้เลย ต่อมานะครับ อันนี้ผมให้เป็นตัวนี้ อืม มันให้ความรู้สึกแบบว่านักรบยังไงก็ไม่รู้กาตาสลายนะครับ ตัวนี้เป็นลายสีแดงเปอะๆนิดหน่อย แต่มันก็ไม่เปิดนะ มันสวยเลย แล้วก็เนี่ยตรงนี้ดำเป็น Nike จี เอส กาตาสลายนะครับสำหรับลีกนี้ผมให้กาตาสลายอันเดียวเลยเนาะ เพราะว่า ถ้าถ้าที่ดูอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าลายลายตาไปหน่อย อันนี้ก็จะแบบแดงเยอะไปหน่อย ถามว่าสวยไหมมันสวยนะ แต่แดงมันครึ่งตัวอะไรเงี้ย ถ้าใครไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบเออไม่โทน dark จริงๆ ก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้ มันสวยหลายตัวนะครับสำหรับเสื้อ แต่ถ้าให้เลือกจริงก็น่าจะเป็นกาตาสลายนะครับ แต่เนี้ยมันเด่นตรงที่แบบสีดำมันเข้มกว่ากาตาสลายที่ผมเลือกเนาะ ไปที่ลีกต่อมาเลยนะครับ Rest of World นะครับ ตอนนี้จะให้ตัวนี้ก็กระไรอยู่นะ เหลืองมันเยอะเกินนะ ถ้าสำหรับลีกนี้ก็มีตัวเดียวที่น่าจะให้ได้เนาะ ตัวนี้ก็สวยอยู่ครับ อันนี้จะออกน้ำตาลตัดกับดำเฮ้ยอันนี้ดีอยู่นะ อันนี้ดีนะครับ มันก็ น้ำตาลอะส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันเนาะ ถ้าได้ผมให้จริงๆ ผมก็จะให้เป็น เอ่อ นี่ อันนี้ครับ ดำทั้งชุดเลย ตัดกับขาว นี่ครับ เป็นดำแบบดำเข้มเลย เข้มเข้มเลยแต่จริง อันนี้ก็ได้นะทุกคน อันนี้ก็ได้นะ แต่มันไม่ดำนะ ถ้าโทนดุเราก็ต้องเน้นแบบดำๆเนาะ เราไปดู ดูเบอร์ดีกว่า อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ทุกคนอยากอยากจะเห็นชุดสีน้ำตาลแล้วผมจะลองกดให้ดูว่าเบอร์เป็นไง นี่ก็สวยอยู่ครับ ในนี้มันมี detail ตรงเนี้ย การทำออกมาได้ดีครับ ก็ถ้าถ้าไม่ใช่คอนเซปต์ดำ อันนี้จะกินขาดเลย ไปที่ลีกต่อไปดีกว่าครับ มันเยอะมากนะทุกคน ลีกมันเยอะ อ่ะ ถ้าใครไม่ไม่เน้นแบบว่า dark dark อ่ะ สามารถเลือกซื้อเลือกได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อน เพราะผมยังไม่ได้ดูเลย อ่ะ ผมเลือกอันนี้แล้วกัน แปลก แปลกตาดีเว้ย ตัดกับขาว ทรงแบบแม่งโคตรเท่อะตัดเป็นเส้นนะด้วยนะ แล้วแม่งเท่น้องก็ดำหมดเลยเนาะ ถ้าตรงนี้มันเป็นขาวอะผมจะไม่เอาหรอกตรง arm เนี่ย แต่มันดำก็ถือว่าเป็นชุด dark อีกชะอีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็ดีครับ เนี่ย อันนี้ก็ดี แต่มันก็แบบโลโก้มันจะลวดลายมันจะเยอะหน่อยเนาะ ถ้าแบบอย่างผมมันจะชอบแบบพื้นๆเนี่ย อ่ะ เราไปดูเบอร์กันครับ ก็พื้นๆเลยครับ ตัวหนังสือของ นักเตะก็จะอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เก็บมาที่ลีกต่อมานะครับผม เคลีก เคลีกนี่ชุดสวยหลายชุดนะผมว่า ถ้าเป็นชุดแบบแดงๆอ่ะ เฮ้ย เคลีกจะไม่มีชุดดำเลยว่ะทุกคน แต่มีชุดสีรุ้งว่ะ สวย ก็ไม่มีนะครับ ถ้าถ้าเลือกจริงก็จะเลือกเป็นโซลแล้วกันเนาะ เท่ดีดำแดงนะครับ เหมือน เอ ซี มิลาน แล้วก็ตัดด้วยแขนที่ดำไปเลย แล้วก็แดงตรงนี้ แล้วก็ดำตรงนี้นะครับ ก็ สำหรับเคลิกก็ให้เป็นอันนี้แล้วกันเนาะ มาครับ อันนี้โหชุดสีดำ มีน้อยนะทุกคน มีน้อยนะ ชุดดำก็จะมีแค่นี้ เฮ้ย อันนี้ อันนี้สวย ถ้าผม ถ้าตัดตรงกลางไปนะ แล้วเป็นแค่นี้นะ ผมว่ามันก็สวยไปอีกแบบ อ่ะ ให้ชุดนี้แล้วกันครับ เอฟ ซี อ่า ลูกิโน่วะ ลูกาโน่นะครับ ชุดนี้เลย ดูเบอร์กัน อ่า ก็เหมือน เหมือนไม่ได้แปลกไปจากเดิมนะครับ ก็มีซอนอยู่ข้างล่าง แล้วก็ ส่วนใหญ่ในเบอร์ที่ ไอชื่อที่อยู่ข้างล่างเหรอ หลายๆทีมเนาะ ที่เห็นกัน ไปครับ ลีกต่อมาเลยดีกว่า ลิก้า เอ็น โอ เอส นะครับ ลีกนี้ Sporting Lisbon น่าจะกินขาดนะผมว่า สวยมากครับ ดูทำเสื้อดีแล้วต้องขอแสดงความยินดีกับ Sporting Lisbon นะครับ ที่คว้าแชมป์แล้วนะครับ คว้าแชมป์เป็น น่าจะเป็นแชมป์ในรอบ สิบเก้า ปีป่ะ ผมก็จำไม่ได้นะ ได้ข่าวอยู่ ก็น่าจะให้เป็นแค่ทีมเดียวเลยเนาะ ก็คือ Sporting Lisbon นะครับ ความที่เขาสวยมาก จริงๆอ่ะ ทีมนี้ก็ได้ครับ เบนฟิก้านะ แต่ถ้าผมเรียกผมก็คงจะเลือกเป็น Sporting Lisbon นั่นแหละ เนี่ย มันมีตรงเนี้ย เป็นเหมือนว่ารอยข่วน แล้วก็มีสิ่งตรงนี้ เอส โอ เอส แล้วก็มีตาสโมสร อันนี้มันก็ได้นะ แต่ดำนมินเลย เฮ้ย สูสีวะ สูสี สูสี แล้วแต่คนชอบนะเนี่ย สูสี สูสี ไป ไอ้ผมกดผิด อ่ะ เบอร์ก็ Sporting Lisbon ก็มี detail ตรงเบอร์ด้วยนะทุกคน ตัวหนังสือก็อักขระดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดู ขอดูอีกสักนิดนึง อ่ะ ขอดูนี้เนาะ คลิปมันน่าจะยาวแน่ละ เพราะว่าเข้าใจไหมว่า เฮ้ย มันเหมือนเหมือนกันเลย คือ มันอยู่หลายลีก ผมก็พยายามเร่งอยู่ครับ อ่ะ ทีมนี้ อุ้ย ตัวเนี้ย คือลีกเนี้ยผมว่ามันจะเด่นเรื่องชุดที่มันหลากสี แล้วก็ทำสปอนเซอร์ออกมาได้เยอะนะ ไม่ใช่ชุดเนี้ย ถ้าใครไม่ถือเรื่องสปอนเซอร์นี่ เอาไปเลยครับ เต็มสิบ ไม่หักสักนิด นี่อ่ะ ชุดแม่งสีโคตรดีเนี่ย ดูทำดีครับ ชุดบางตัวมันสวยนะทุกคน บางอันที่เราอาจจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นโทน dark ก็ผมจะหยิบยกมาให้ ผมจะให้นะ ผมให้เป็น คือมันสวยจริงวะ จะให้ยังไงดีวะ เนี่ยมันสวยหมดเลยนะทุกคน เนี่ย เนี่ย อ่ะ ลีกนี้ แจมๆเลย ลิก้า บี บี วี เอ เอ็ม เอ็กซ์ สวยหลายตัวครับ ผมให้ขออนุญาตให้หมดเลยนะเนี่ย เนี่ย ให้หมดเลย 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 ถ้าให้เลือกจริงนะ ให้เลือกจริงๆ ผมน่าจะเลือกตัวเนี้ย อ่ะ ถ้าเลือกหนึ่งถึงสอง หนึ่งสองอันดับ ผมเลือกอันนี้กับอันนี้ แค่สองอันนี้ครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะ ไปดูเบอร์กัน โอ้โห อาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็ได้นะเนี่ย อันเนี้ย ผมว่าจะเปลี่ยนใจนะเบอร์ คือโลโก้บางครั้ง ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าไง เบอร์บางครั้งมันมี detail ข้างหลังเยอะเกิน ผมอยากให้เป็นพื้นๆเลย เนาะ ก็ยังยืนยันว่าสองตัวที่ผมเลือกเลย อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดีครับ อันนี้มันดีตรงที่แม่งโลโก้ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ก็ประมาณนึงเลย ปึ๊บ โอ้ย อันนี้สวยว่ะทุกคน โอเคครับ ลีกนี้ก็จุ่มๆไปเลยทุกคน จุ่มๆเลย ลีกดีครับ ลีกดี อันนี้ นี่เลย ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้มันสวยอะไรอย่างงี้ เอ้า มันคนละตัวกันปะเนี่ย โอ้ย ยังไม่ปรับไป อันนี้มันดำนะทุกคน หลอกตานะ อ่ะ ก็ สำหรับลีกนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ สีแบบแดง แดงแป๊ดเลย แล้วก็ตัดตรงนี้นิดนึง แล้วก็ดำทั้งชุดนะครับ สวย จริงๆไม่ค่อยเห็นแบบนี้มาเยอะแล้วเนี่ย เฮ้ย แต่สวยอยู่ทุกคน สวยอะ อ่ะ มันก็จะมีแค่นี้แหละนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ไปต่อไปเลยโห มันหลายลีก หลายลีกจัด เฮ้ย ผมให้ลืม ผมลืมให้ดูเบอร์เลย อ่ะ ดูเบอร์ก่อน เอ้ย ให้ดูแล้วนี่ อ่า อันนี้ แล้วแต่คนจะเลือกเลยนะ อันเนี้ย ถ้าผมเลือก ผมก็จะเลือกอันเนี้ย ไม่ก็อันนี้ เพราะดำ ส่วนใหญ่สีดำมันไม่มีเนาะ เนี่ย ก็มีอันเนี้ยครับ ที่เหมาะสุดละ เนี่ย อันเนี้ยที่เหมาะสุดละ นะครับ ก็ ลีกนี้นะครับ เอลีกก็ผมให้เป็นตัวนี้นะ อ่านว่าเมลเบิร์นปะ ซิตี้ เมลเบิร์นซิตี้ ก็ตัวนี้นะครับ นี่ โอเคครับผม ไปที่ลีกต่อมาเลยดีกว่า อ่า ลีกนี้นะครับ โอเค ลีกนี้สีดำที่มันทำมินก็ไม่ค่อยมีอีกแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อ ขาวกับแดงหรือว่าตัดอย่างอื่นหมดเลยนะครับ อ่ะ น่าจะมีตัวเนี้ยที่ดำสุดแหละ แล้วก็สวยสุดในลีกนี้นะครับ ก็จะเป็น ทีม Racing Club อ่า ของลีกนี้นะครับ นี่ ลีกนี้ทุกคน น่าจะเป็นลีกของอาร์เจนตินานะ ใช่ปะ โอเค ก็ แต่ใครที่ชอบพวกแดงๆอะไรนี้ก็สามารถมาเลือกได้นะครับ ต่อมา เป็นลีกนี้นะครับ ลีกนี้ เออดูก่อนมีไหมเฮ้ยไม่มีเลยว่ะทุกคน อ่ะถ้าไม่ใครไม่สนใจที่จะเอาแบบส้มๆเลยก็มีชุดนี้ฮะลีกนี้ไม่มีนะครับที่เป็นทำมินดำๆดุๆไปครับลีกต่อมา สามลิก้านะครับชุดดำมาอีกแล้วอ่ะเริ่มจากตัวแรกเลยโอ้โห ตัวนี้ก็ถ้าใครชอบตัดกับขาวกับดำก็เลือกได้เลย ตัวนี้ ก็เด่นตรงที่มันดำทมิฬเนาะดำเข้ม ดำเข้มแล้วก็มีลูกเล่นตรงแขนเสื้อเป็นสีเขียวกับสีแดงเนาะ อ่ะดูวันแรกไปก่อน อันนี้ก็ดำพื้นๆอันนี้ตัดเหลือง อันนี้ดำแบบเหมือนลวดลายของม้าลายซีบ้า อันนี้ดำทมิฬนะผมจะเลือกแค่สองตัวนะจะได้ดูเบอร์ด้วย อ่ะผมเลือกแล้วนี้เบอร์อันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยแต่ผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันกับอันนี้ ไปดูเบอร์ครับ ดูข้างหลังว่าสวยแค่ไหน แล้วผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมเลือกอันนี้ อ่ะทุกคนครับที่ผมเลือกนี้เพราะว่ามันมีลายของ น่าจะเป็นสิงห์ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีดำ ดัดกับแขนเสื้อที่เป็นดำดำแบบ ดำเข้มเนาะทำให้มันออกมาเฟดกันสวยมากกางเกงดำเข้มถุงเท้าดำเข้มแล้วก็ตัดกับแค่เสื้อเนาะครับก็ผมก็เลยเลือกเป็นสองอันนี้ ไปลีกต่อมาเฮ้ยหมดแล้วโอเคก็ทำเวลาได้ดีนะครับสำหรับ สำหรับคลิปการจัด ชุดแข่งแบบโทนดำๆ dark ๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่สองน่าจะเร็ว เร็วกว่า part แรกเพราะ part แรกเนี่ยผมน่าจะพูดเยอะไปหน่อยเนาะสำหรับใครนะครับที่อยากจะ มีชุดแข่ง part แบบชุดแข่ง dark dark โทน dark dark ดำๆแบบที่หล่อเท่แต่ขี้เกียจหาแบบ ให้พี่พี่ช่วยจัดสิบอันดับได้ไหมอ่านถ้าน้องอยากได้สิบอันดับที่ไม่รวมทุกลีกเลยนะครับผมก็จะจัดให้เลยว่า เป็นสี่อันดับที่ ผมเนี่ยคิดเลยว่ามันเป็นชุดที่สวยที่สุด ของผมเลยนะสิบอันดับ ที่ผมทำเนี่ยตรงเนี้ย ทุกลีกเนี่ยเพราะว่าบางบางตัวมันสวยจริงๆโดยที่เราจัดแบบ จัดแบบว่าเป็นสิบอันดับไม่ได้แต่ อี พี หน้าเนี่ยจะคัดมาเลยจะคัดชุดที่สวยที่สุดแค่สิบตัวนะ บางตัวก็ต้องตัดออกไปนะครับจริงๆเลย ในใจของผมนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปด้วยชุดนี้แล้วกัน ไม่ใช่ชุดนี้ ขอลาไปด้วยชุดนี้ ชุดนี้ลีกนี้ ไม่ใช่ลีกนี้ จำได้อยู่โคตรสวยเลย อ่าครับ ขอลาไปด้วยชุดลีกนี้นะครับ อาจจะไม่ดำทางมินทั้งหมด แต่สวยนะครับผม โอเค หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ถึงจะไม่มียอด sub ไม่มียอดไลค์ ผมก็จะทำต่อไปครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามาสนับสนุนกด sub ให้ผม จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ